หลังจากถ่ายคลิปแล้วเนาะ
หลังจากถ่ายตัวหนังสือแล้วเนาะ หลังจากถ่ายคลิปแล้ว จิ้มเข้าไปที่ตัวอักษร พิมพ์เลือกพิมพ์ข้อความเนาะ
เลือกพิมพ์ข้อความ ตัวหนึ่งจะพิมพ์คำว่าดี ตัวสองจะพิมพ์คำว่าเด่น จิ้มตัวอักษรกดแช่
กดแช่ที่ตัวอักษร กำหนดระยะเวลา กดแช่ที่คลิป อ่ากดแช่ที่คลิป อย่าสั้นเกินไป อ่า ดี เป็นตัวเนี้ยเนาะ ทีนี้ก็กดถูก พอกดถูกเสร็จ กดอีกครั้งหนึ่ง สอง อ่า พิมพ์ อ่า
กดสองกดพิมพ์กดแช่เลือกสีเลือกตัว
เลือกสี เลือกลักษณะที่จะให้สีลง
เอ กดแช่ไปให้จุดที่เขาอยู่ กดแช่
กดลากมา กดแช่กดกำหนดระยะเวลา
กดแก้ไขกดกำหนดระยะเวลา
ถ้าจะให้มันดิ้นมาตรงนี้เนาะ
กดลากมาให้อยู่ประมาณตรงกลางอย่างนี้
ก็ทำประมาณนี้ แล้วกดถูก กดอีกครั้งหนึ่ง
พิมพ์สาม
กดอีกครั้งหนึ่ง
พิมพ์คำว่าดัง
อ่า จะเลือกใช้คำง่ายๆ
เลือกสีแดงเลือกตัวอักษรให้เป็นขึ้นแถบเหมือนเดิม
เลือกใช้คำง่ายๆปุ๊บ
กดเสร็จสิ้นกดแช่
เสร็จสิ้น
กดลากไปอยู่จุด
เสร็จสิ้นปุ๊บ
กดแช่
อ่า
กดกำหนดระยะเวลา
กำหนดระยะเวลา
กด
กำหนดระยะเวลาปรึ๊บ
ลากแถบมาจะให้เขาอยู่ท้ายคลิป
ตัวนี้ให้มันขึ้นขึ้น จะให้มันขึ้นตัวท้ายสุดเนาะ
ขึ้นท้ายคลิปก็ลากมาประมาณนี้
ก็เลยเลือกประมาณนี้ ทีนี้จะแก้ ถ้าจะแก้ตัวที่หนึ่ง อ่า
รอตัวที่หนึ่งมันโผล่ขึ้นมาเพื่อจิ้มแก้ไขอีกครั้งหนึ่ง
แก้ตัวที่หนึ่งแล้วเป็น อ่าแถบดำเหมือนเขาก็รอรอเสร็จพอมันโผล่มาก็จิ้ม
ให้ขึ้นแถบเหมือนเขา แก้ไข
แก้ไข จิ้มตัวนี้
เลือกตัวอักษรให้เหมือนเขา
ให้มันเป็นเหมือนพวกเขา ทีนี้กดถัดไป ก็โพสต์คลิปตามปกติ
ใส่แฮชแท็กสอนขายของออนไลน์นิดนึง
อ่า โพสต์คลิปตามปกติ
แล้วก็โพสต์
โพสต์ปึ๊บ เสร็จแล้ว